คณบดีคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ รองศาสตราจารย์ณรงค์ใจหาญมาถึงที่นี่แล้วนะครับ ก็ขอกราบเรียนเชิญอาจารย์ณรงค์ขึ้นกล่าวเปิดงานเสวนาในวันนี้ครับ
ครับก็ กราบเรียนท่านวิทยากร ทั้งสี่ท่านนะครับท่านรองศาสตราจารย์ดรโกวิทพวงงามนะครับ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวีรศักดิ์เครือเทพ นะครับคุณสรณะเทพนาวคุณประหยัดเสนวิรัตน์นะครับ ผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านนะครับแล้วก็คณะผู้จัดงานนะครับ ก็ ในนามของคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ ก็ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับและขอขอบพระคุณท่านวิทยากรทุกท่านนะครับที่ได้ร่วม ใน การจัดการเสวนาในวันนี้ นะครับซึ่งต้องถือว่าเป็นงานที่คณะนิติศาสตร์ได้จัดเป็นประเพณี นะครับทุกปี นะครับซึ่งโดยปกติแล้วก็จะจัดในช่วง วันระพี นะครับแต่เนื่องจากช่วงวันระพีปีนี้เราหยุดนะครับ ก็คิดว่าใน ปีหน้าก็คงจะจัดในช่วงนี้เหมือนกัน นะครับ ข้อสำคัญที่สุดนะครับใน ในเรื่องของการจัดงานวันระพีเนี่ยเป้าหมายก็คือว่าต้องการ ให้นักศึกษานะครับคณาจารย์หรือว่านักกฎหมาย นะฮะที่อยู่ในแวดวงกฎหมายเนี่ยได้รำลึกถึงงานของพระองค์เจ้าระพี นะครับซึ่งได้ ท่านเป็นทั้งเป็นผู้สอนกฎหมาย แล้วก็เป็นผู้ที่ นะครับใช้กฎหมายอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรม นะครับฉะนั้นเพื่อเดินรอยตามท่านนะครับ เราซึ่งเป็นนักกฎหมายแล้วก็ มี งานที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายเนี่ยก็จะสืบสาน นะครับ งานที่เป็นกฎหมายแล้วก็เพื่อรับใช้สังคม ตามแนวทางของท่าน ผมคิดว่าในหัวข้อเรื่องวันนี้ นะครับก็เป็นอีกหัวข้อเรื่องหนึ่งที่เป็นที่สนใจ กับ นะครับการปฏิรูปสังคมไทยในปัจจุบันนะครับโดยเฉพาะยิ่ง นะครับการ ปกครองในลักษณะที่กระจายอำนาจเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ นะครับ ในตั้งแต่รัชกาลที่ห้าเนี่ยท่านวางรากฐานตรงนี้เอาไว้ นะครับฉะนั้นใน ช่วงที่เรามีการเปลี่ยนแปลงนะครับการปกครองแล้วก็คิดว่าจะพัฒนาปฏิรูปประเทศไทยเนี่ย การกระจายอำนาจหรือการสร้างความเข้มแข็งให้กับท้องถิ่น เพื่อจะทำให้ท้องถิ่นสามารถที่จะตอบสนองนะครับความต้องการของประชาชน แล้วก็เป็นสเกลเล็กๆที่ทำให้ มีการพัฒนานะครับตัวแทนของประชาชนให้ปกครองแล้วก็พัฒนาในชุมชนของตัวเองด้วยเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้ก็เป็นโอกาสสำคัญนะครับว่าในช่วงของการที่เรามีสภาปฏิรูป เรามีแนวทางที่จะแก้กฎหมายนะครับไม่ว่าจะเป็นการได้มาซึ่ง ผู้บริหารของนะครับท้องถิ่นต่างๆเนี่ย นะฮะการเสวนาครั้งนี้ นะครับซึ่งตั้งชื่อว่าเป็นเรื่องของนะครับหนึ่งเก้า นะครับ หนึ่งเก้า แล้วก็ก้าวหน้าเก้าหนึ่งเก้าของประชาธิปไตยในการปกครองท้องถิ่นเนี่ยนะครับก็จะเป็นการที่จะระดมความคิดเห็นทั้งผู้ที่เป็นนะครับผู้ที่เป็นนักวิชาการที่มีประสบการณ์ทางด้านนี้มานานพอสมควรนะครับทั้งสองท่านเลย แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า อีกสองท่านซึ่งเป็นสายปฏิบัติเนี่ยท่านก็จะสะท้อนให้เห็นถึงนะครับปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆแล้วก็แนวทางในการพัฒนาการปกครองท้องถิ่นของไทยผมถือโอกาสนี้นะครับกราบขอบคุณนะครับท่านวิทยากรทั้งสี่ท่านที่ท่านได้เสียสละเวลา เพื่อมานะครับนำเสนอแนวความคิดเห็นและก็แนวทางการพัฒนา นะครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่สนใจเข้ามาร่วมแล้วก็คิดว่าน่าจะมีการนะครับแชร์ประสบการณ์ซึ่งกันและกันนะครับการสัมมนาในครั้งนี้เราได้ถ่ายทอดสดด้วยนะครับฉะนั้นผู้ที่ไม่ได้มานั่งในนี้ก็สามารถที่จะรับฟังจาก ชมได้จากเน็ตนะครับอินเทอร์เน็ตของ ที ยู นะครับซึ่งก็สามารถชมได้ทั่วประเทศนะครับผมถือโอกาสนี้นะฮะเปิดการเสวนาขอให้การเสวนาบรรลุผลตามที่ตั้งใจไว้ครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบพระคุณอาจารย์ณรงค์ใจหาญนะครับ อาจารย์เองเคยเป็นกรรมการกระจายอำนาจด้วยใช่ไหมครับ ครับลำดับถัดไปขออนุญาตแนะนำวิทยากรตามนี้นะครับ ท่านแรกรองศาสตราจารย์ดรโกวิทพวงงามครับ ปริญญาตรีศึกษาศาสตร์ศิลปากรเรียนนิติศาสตร์ภาคบัณฑิตด้วยนะครับที่นี่ปริญญาโททางด้านพัฒนาสังคมศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตรัฐศาสตร์มหาบัณฑิตด้วยของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ จบเอกทางด้านพัฒนาชุมชนและชนบทที่ ยู พี แอล บี ครับประเทศฟิลิปปินส์ปัจจุบันเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาการพัฒนาชุมชนคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ ถัดไปเป็นฝั่งของจุฬาบ้างนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวีรศักดิ์เครือเทพครับรัฐศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งรัฐประศาสนศาสตร์ แล้วก็ปริญญาเอกครับที่ Rutgers The State University of New Jersey สหรัฐอเมริกาครับ ต่อไปเป็นฝั่งที่ทำงานอยู่กับท้องถิ่นนะครับท่านแรกครับท่านสรณเทพเนาเคยเป็นปลัดเทศบาลตำบลแม่เสรียงแม่ฮ่องสอนและปัจจุบันเป็นนายกสมาคมพนักงานเทศบาลแห่งประเทศไทยครับ และท่านสุดท้ายนะครับทำงานอยู่ในพื้นที่ของกรุงเทพมหา มหานครแต่ว่าก็เคยเป็นนายกสมาคมชาวแพร่เคยเป็นอนุกรรมการวินิจฉัยปัญหาข้อโต้แย้งกกตแล้วก็ตอนนี้ตำแหน่งที่เกี่ยวข้องท้องถิ่นมากที่สุดนะครับเป็นอดีตประธานสภาเขตลาดพร้าวครับท่านประหยัดเสนวิรัตน์ อีกคนหนึ่งขาดไม่ได้ครับเพื่อนผมเองนักศึกษาชั้นปีที่สามอรรถพลธนสันติดำเนินรายการครับ เชิญอรรถพล
สวัสดีครับ ขอบคุณคุณนันทพงศ์สอนแก้วมากครับ ก็ ขอต้อนรับท่านผู้มีเกียรตินะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ทาง ก่อนอื่นเลยนะครับ จะขอกล่าวหัวข้ออีกรอบหนึ่งหัวข้อของเราในวันนี้คือก้าวหน้าหนึ่งก้าวการปกครองท้องถิ่นไทยครับ ก็ ก่อนอื่นเลย เราจะมาพูดคุยกันก่อนว่า เราจะมีการวิธีการเสวนาแบบใด การเสวนาวันนี้จะแบ่งเป็นทั้งหมดสามรอบนะครับ โดยสองรอบแรกจะเสวนา ท่านละ ยี่สิบ นาทีนะครับ และ รอบสุดท้ายคือรอบที่สามจะเป็นการเปิดข้อซักถามระหว่างผู้ที่สนใจกับท่านวิทยากรนะครับ โดยเราจะเริ่มจาก ทางฝ่ายวิชาการก่อนนะครับ ในประเด็นแรก โดยเริ่มจากท่าน อาจารย์วีรศักดิ์เครือเทพนะครับ ตามด้วยท่านอาจารย์โกวิทและ จากนั้นจะเป็นทางฝ่ายปฏิบัตินะครับ จะเป็น ท่านประหยัดและก็ตามปิดท้ายในประเด็นแรก โดยท่านสสรณะนะครับ โดยประเด็นแรกที่เราจะกล่าวถึงเสวนาในวันนี้คือ การปกครองท้องถิ่นก้าวหน้าเพียงใด มีปัญหาหรือไม่ และปัญหานั้นเป็นเช่นไรครับ เชิญเลยครับ
ขอบคุณ ขอบคุณคุณอรรถพลนะครับท่านผู้ดำเนินรายการ กลับเรียนท่านคณบดีนะครับคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ <coughs> ได้ยินไหมครับ กลับเรียนท่านคณบดีนะครับแล้วก็ ท่านวิทยากรทุกท่านนะครับ แล้วก็รวมถึงท่านผู้มีเกียรติทุกท่านในที่นี้นะครับ ผมขออนุญาตนะครับวันนี้ พูดคุยกันอย่างเป็นเป็นกันเองนะครับเป็นไม่ไม่อยากให้เป็นบรรยากาศวิชาการมากนักเพราะเข้าใจว่า มีผู้ฟังจากหลายภาคส่วนในในในที่นี้นะครับเข้าใจว่าจากภาค ประชาสังคมด้วยนะครับท่านที่ทำงานอยู่ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วย รวมไปถึงน้องๆนิสิตนักศึกษานะครับที่กำลังอาจจะสนใจจะจะเรียนไหมนิติศาสตร์หรือว่าจะเรียนอะไรดีผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับฉะนั้นผมผมจะขออนุญาตพูดคุยอย่างอย่างไม่เป็นทางการนักนะครับ ผมขอเริ่มต้นอย่างนี้นะครับคือโจทย์ที่ได้รับมอบหมายจากทางคณะผู้จัดงานก็คือว่า เรื่องการปกครองท้องถิ่นไทยนะครับ มันก้าวหน้ามาถึงไหนทุกวันนี้นะครับ แล้วก็อย่างที่เราทราบกันดีก็คือว่า เรื่องการปกครองท้องถิ่นเนี่ยวันนี้ถือว่าเป็นประเด็นหนึ่งที่มีการพูดคุยกันค่อนค่อนข้างมากนะครับในในสังคมไทยเราไม่ว่าจะเป็นข่าวทางบวกบ้างข่าวทางลบบ้างเกี่ยวกับจะยุบไม่ยุบยกตัวอย่างเงี้ยนะครับเอ๊ะทิศทางมันควรจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับซึ่งผมก็จะนำเสนอมุมมองบางส่วนนะครับที่ที่มาจากไม่ว่าจะเป็นหลักวิชาการบ้างนะครับ มุมมองบางส่วนที่มาจากการศึกษาวิจัยบ้างนะครับที่ทางทางผมแล้วก็คณะนักวิจัยเนี่ยได้เพิ่งทำเสร็จเมื่อประมาณเดือนที่แล้วนี่เองเสร็จร้อนๆเนี่ยนะครับ ได้ได้วิจัยประเมินผลการกระจายอำนาจ สิบห้า ปีของไทยนะครับว่าตกลงเราเราก้าวหน้ามาถึงไหนอะไรที่เป็นปัญหาอุปสรรคบ้างนะครับเพื่อที่จะมองทิศทางต่อไปในอนาคตก็จะมานำเสนอในในวันนี้นะครับผมมีสไลด์สั้นๆนะครับประกอบการการพูดคุย ผมเกริ่นประเด็นประเด็นแรกอย่างนี้นะครับ สไลด์หน้าต่อไปนะครับเราคงจะดูภาพใหญ่ก่อนว่า ถ้าเราพูดถึงการกระจายอำนาจมาแล้ว สิบห้า สิบหก ปีของไทยเราเนี่ยนะครับเราเราทำอะไรไปบ้างในช่วงที่ผ่านมาสิบกว่าปีนะครับ ถามว่าทำไปแล้วมันมีผลสำเร็จอะไรที่ออกมาไหมที่เป็นรูปธรรมให้เห็นนะครับก็เดี๋ยวจะนำนำเสนอข้อมูลที่มาจากการศึกษาวิจัย เร็วๆนี้นะครับให้กับทุกท่านได้รับฟัง รวมไปถึงประเด็นปัญหาอุปสรรคที่เจอนะครับแล้วก็ถ้าหากจะมองอนาคตต่อไปของการกระจายอำนาจมันมันน่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับประเด็นแรกนะครับขอสไลด์หน้าถัดไปเลยนะครับ เราพูดถึงการกระจายอำนาจหรืออีกมุมหนึ่งก็คือการปกครองท้องถิ่นเนี่ย เราเราไม่ได้แค่เพิ่งพูดกันในวันนี้นะครับเราพูดเรื่องนี้กันจริงๆเนี่ยมาประมาณน่าจะหลายสิบปีบางคนที่อยู่ในที่นี้อาจจะยังไม่เกิดนะครับเดี๋ยวท่านอาจารย์โกวิทอาจจะให้ข้อมูลได้ท่านอยู่ในแวดวงนี้มา สามสิบ สี่สิบ ปีแล้วนะครับอาจารย์ครับก็จะให้ข้อมูลในเชิงประวัติศาสตร์ได้ได้ได้ลึกซึ้งนะครับแต่ผมขอนำเสนอสั้นๆก็คือว่าเราพูดถึงการกระจายอำนาจเนี่ยเราเราดีเบตในสังคมไทยเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยมาตั้งแต่ หลัง เหตุการณ์รัฐประหารประมาณปีสามสิบห้านะครับถ้าเราย้อนกลับไปในช่วงนั้นก็คือเหตุการณ์พฤษภาธมิฬ ประเด็นที่มีการพูดถึงกันอย่างอย่างขนาดใหญ่เลยในยุคนั้นนะครับยี่สิบปีกว่าปีมาแล้วเนี่ยก็คือต้องกระจายอำนาจต้องเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดถ้าจำได้นะครับนี่ไม่ใช่เรื่องใหม่ที่เราเพิ่งเพิ่งคุยกันวันนี้ ในสังคมวิชาการในสังคมนักปฏิรูปเนี่ยคุยกันมายี่สิบกว่าปีแล้วนะครับแต่ว่าในการเปลี่ยนแปลงครั้งนั้นก็ มันมีทั้งฝ่ายที่หนุนแล้วก็ฝ่ายที่ต้านนะครับท้ายที่สุดในการเรียกร้องครั้งนั้นเนี่ยไม่ได้เกิดผลก้าวหน้ามากนักในการการกระจายอำนาจลงไปสู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ แต่การเปลี่ยนแปลงครั้งที่สำคัญในใน ประวัติศาสตร์การปกครองท้องถิ่นไทยในยุคปัจจุบันเนี่ยก็คือเหตุการณ์ประมาณปีสามแปด สามเก้านะครับที่เรามีการเริ่ม การเขียนรัฐธรรมนูญที่เรียกว่ารัฐธรรมนูญฉบับประชาชนนะครับมีการตั้งสสรขึ้นมาชุดชุดแรกเลยที่เราเคยได้ยินนะครับ บทบัญญัติเรื่องการกระจายอำนาจ ได้รับการพูดถึงอย่างชัดเจนอีกครั้งหนึ่งในรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ในช่วงนั้นนะครับมีหมวดมีบทบัญญัติมีกฎหมายเฉพาะเลยที่พูดถึงเรื่องหลักการปกครองตนเองของชุมชนท้องถิ่นพูดถึงเรื่องการให้ความเป็นอิสระของท้องถิ่นในการทำงานแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนเนี่ยนะครับนี่คือเราก้าวมาแล้วเรามีรากฐานในเชิงกฎหมายเรามีรากฐานที่พูดถึงเรื่องการกระจายอำนาจที่เป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ นะครับ จากนั้นเราก็จะมี กฎหมายอีกหลายฉบับนะครับไม่ว่าจะเป็นกฎหมายที่พูดถึงรายละเอียดในเชิงปฏิบัติการของการกระจายอำนาจเช่นกฎหมายกำหนดแผนและขั้นตอนกระจายอำนาจปี สี่สิบสอง ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายอีกหลายฉบับเพื่อส่งเสริมบทบาทหน้าที่แล้วก็ความเป็นอิสระขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการทำงานให้กับประชาชน เรื่องนี้ก็ดำเนินการต่อเนื่องนะครับมาถึงปี ห้าสิบ ก็ตามหรือแม้กระทั่งล่าสุดรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวเนี่ยก็มีประเด็นที่พูดถึงเรื่องการปกครองท้องถิ่นเอาไว้นะครับฉะนั้นนี่คือความก้าวหน้าในเชิงกฎหมายที่เรามีต่อการกระจายอำนาจแล้วก็การปกครองท้องถิ่นนะครับ นอกจากมิติทางกฎหมายในเรื่องของการเมืองการปกครองเราก็มีการดำเนินการที่ที่ส่งเสริมเรื่องการกระจายอำนาจมาเหมือนกันนะครับรัฐรัฐบาลตั้งแต่หลังปี สี่สิบ เป็นต้นมานะครับมีนโยบายส่งเสริมเรื่องการกระจายอำนาจไม่ว่าจะเป็นพรรคประชาธิปัตย์ก็ตาม แล้วเราก็เห็นการดำเนินการหลายหลายเรื่องของส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้ที่ที่ส่งเสริมเรื่องการกระจายอำนาจนะครับ แล้วก็ปัจจุบันนะครับจนมาถึงปัจจุบันเราดำเนินการมา สิบห้า ปีเศษๆเนี่ยเรื่องการปกครองตนเองของชุมชนท้องถิ่น เรามีหน่วยการปกครองท้องถิ่นทุกวันนี้นะครับ รวมๆ แปดพัน แห่งนะครับ เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบสาม แห่ง งบประมาณที่ ลงไปสู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ใช้ในการดำเนินงานด้านต่างๆเนี่ยนะครับใช้ในการแก้ไขปัญหาใช้ในการจัดการ สารทุกข์สารทุกข์สุขดิบของประชาชนเนี่ยนะครับ ปีปีหนึ่งประมาณ ห้าหก แสนล้านบาท แสนล้านบาทนะครับไม่ใช่แค่หลักแสน ห้าหก แสนล้านบาทเนี่ยอยู่ในมือขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประมาณร่วมๆ แปดพัน หน่วยนะครับมีบุคลากรทำงานที่เป็นฝ่ายการเมืองหลักแสนคนนะครับมีบุคลากรที่เป็นฝ่ายข้าราชการอีก ห้าหก แสนคน คนเหล่านี้อยู่ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับทำงานคู่ขนานกันไปกับหน่วยงานของรัฐ นี่คือสิ่งที่เราดำเนินการมาเป็นถือว่าเป็นรากฐานของการกระจายอำนาจ สิบห้า ปีนะครับ คำถามต่อมาก็คือว่า แล้ว ถ้าเราจะ ประเมิน ถ้าเราจะประเมินว่า สิบห้า ปีเนี่ยนะ มีคนตั้งหลักแสนคนมีงบประมาณตั้งหลักหลายแสนล้านบาทลงไปสู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเต็มทุกพื้นที่ของไทยเนี่ยนะครับ คำถามก็คือว่า ประเทศไทยได้อะไรนี่คือโจทย์ใหญ่เลยนะครับคนไทยได้อะไรบ้างจากการกระจายอำนาจนะครับหรือพูดให้ชัดลงไปอีกก็คือว่าประชาชนที่อยู่ในระดับฐานรากชาวบ้านตาสีตาสาเนี่ยนะครับมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นไหมจากการทำงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นกทมเองก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเทศบาลหรือแม้กระทั่งองค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบตที่เป็นท้องถิ่นขนาดเล็กๆเนี่ยนะครับ ได้ทำอะไรบ้างที่จะช่วยแก้ไขปัญหาดูแลความเดือดร้อนให้กับประชาชนในพื้นที่นะครับได้ทำอะไรบ้างในแง่ของการจัดบริการด้านต่างๆให้กับประชาชนนะครับ ข้อมูลจากงานวิจัยที่ผมนำเรียนเนี่ยนะครับ คณะนักวิจัยเราก็ลงไปในพื้นที่นะครับลองไปสุ่มการเก็บข้อมูลจากท้องถิ่นประมาณหลักร้อยแห่งนะครับหนึ่งร้อยสิบแห่ง แล้วก็เก็บข้อมูลมาว่าเอาละองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของไทยเราเนี่ยทุกวันนี้ทำอะไรให้กับประชาชนบ้างนะครับ คำตอบที่ผมจะสรุปสั้นๆก็คือว่า มีการเปลี่ยนแปลงที่เห็นชัดเจน ถ้าเทียบกับยุคสมัยก่อนการกระจายอำนาจหรือย้อนกลับไปก่อนก่อนที่จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเนี่ยนะครับที่ในช่วงนั้นเนี่ยบทบาทของราชการส่วนภูมิภาคผู้ว่านายอำเภออะไรต่างๆเนี่ยนะครับยังยังเป็นพระเอกในการให้บริการยังเป็นพระเอกในการแก้ไขปัญหาให้กับประชาชน แต่เมื่อมีการกระจายอำนาจขึ้นแล้วนะครับมีข้อมูลยืนยันหลายด้านมากนะครับว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยทำงานได้ดีกว่าเดิม ทำงานได้รวดเร็วกว่าเดิมหรือว่าทำงานได้มีคุณภาพดีขึ้นกว่าเดิมนะครับผมยกตัวอย่างข้อมูลอันหนึ่งนะครับจริงๆในงานวิจัยจะมีหลายส่วนผมผมขออนุญาตพูดแค่บางบางส่วนแล้วกันเพื่อให้ประหยัดเวลานะครับถ้าเราลองดู ตัวอย่างอย่างเช่นในด้านการจัดการศึกษานะครับ นี่คือข้อมูลที่เห็นชัดที่สุด ที่เป็นหลักฐานยืนยันว่าการจัดการศึกษาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือที่เรียกว่าโรงเรียนสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ สามารถทำการศึกษาจัดการศึกษาเนี่ยได้มีคุณภาพเป็นที่น่าพอใจอย่างมากนะครับ จากตารางที่ปรากฏในสไลด์ผมขออนุญาตอธิบายอย่างสั้นๆนะครับถ้าเราดูตัวชี้วัดที่เป็นตัวชี้วัดที่พูดถึงผลสัมฤทธิ์ของการศึกษาเนี่ยมันก็มีหลายตัวชี้วัดนะครับเช่นตั้งแต่ ขนาดชั้นเรียนจำนวนนักเรียนต่อครูในหนึ่งห้องเรียนอย่างเงี้ยนะครับสัดส่วนของเด็กที่เรียนจบตามกำหนดเวลานะครับหรือว่าแม้กระทั่งผลสัมฤทธิ์ในการสอบของเด็กนักเรียน ข้อมูลที่เราไปเก็บจากกลุ่มตัวอย่างท้องถิ่นประมาณหนึ่งร้อยสิบแห่งเนี่ยนะครับ ยืนยันว่าการจัดการศึกษาของท้องถิ่นส่วนใหญ่มีคุณภาพน่าพอใจเป็นอย่างยิ่งแล้วก็จัดการศึกษาได้ดีกว่า ภาพรวมของจังหวัดนั้นๆที่โรงเรียนที่ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสังกัดอยู่ตั้งอยู่นะครับผมยกตัวอย่างเช่นตัวชี้วัดอันหนึ่งก็คือสัดส่วนของเด็กที่เรียนจบตามกำหนดเวลานะครับจากข้อมูลของโรงเรียนสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ที่เด็กเรียนจบได้ตามกำหนดเช่นหลักสูตรหกปีก็จบได้หกปีเกินกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับนี่คือตัวตัวชี้วัดที่น่าน่าพอใจหรือในแง่ของการสอบวิชาต่างๆที่เป็นวิชาในกลุ่ม โอเน็ต เนี่ยนะครับจะเป็นคณิตศาสตร์ภาษาไทยภาษาอังกฤษวิทยาศาสตร์อะไรก็ตามเนี่ยนะครับ ถ้าดูจากข้อมูลที่ผมนำเสนอในในสไลด์นะครับผมยกตัวอย่างอย่างเช่นในระดับชั้นประถมศึกษาผมยกตัวอย่างนะครับถ้าท่านดูตามสไลด์ตัวเลขอาจจะรายละเอียดนิดนึงนะครับ กว่าร้อยละเก้าสิบของโรงเรียนสังกัดอปทโรงเรียนสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับเด็กนักเรียนในสังกัดเหล่านั้นเนี่ย ร้อยละเก้า ร้อยละเก้าสิบของโรงเรียนในสังกัดอปทเนี่ยสอบได้คะแนนเฉลี่ยสูงกว่าค่าเฉลี่ยของจังหวัด คือในแต่ละจังหวัดเนี่ยนะครับก็จะมีคะแนนสอบโอเน็ตในแต่ละกลุ่มวิชาใช่ไหมครับ ในโรงเรียนของสังกัดอปทเนี่ย เด็กนักเรียนสามารถทำคะแนนได้สูงกว่าค่าเฉลี่ยของจังหวัด นี่คือประถมศึกษาในวิชาคณิตศาสตร์ ตรงนี้ยังรวมไปถึงวิชาภาษาไทยภาษาอังกฤษวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับที่เป็นกลุ่มวิชาหลักๆแม้กระทั่งในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นก็มีโรงเรียนสังกัดท้องถิ่นเนี่ย สามในสี่เนี่ยนะครับที่คะแนนสอบสูงกว่าค่าเฉลี่ยของจังหวัด ภาษาไทยส่วนใหญ่สอบได้เกินกว่าค่าเฉลี่ยของจังหวัดนะครับ นี่คือตัวอย่างอันหนึ่งของการจัดบริการของท้องถิ่นที่มีหลักฐานยืนยันว่าโรงเรียนของท้องถิ่นโดยเฉลี่ยนะครับมีคุณภาพที่ไม่ได้ด้อยกว่าโรงเรียนสังกัดอื่นๆในพื้นที่จังหวัดโดยภาพรวมนะครับ นี่คือหลักฐานอันหนึ่ง ผลสัมฤทธิ์จริงๆผลสัมฤทธิ์นอกจากการศึกษานะครับยังมีเรื่องโครงสร้างพื้นฐานเรื่องสังคมเรื่องสาธารณสุขอีกหลายเรื่องนะครับผมขออนุญาตไม่นำเสนอในที่นี้แต่เข้าใจว่าผมได้นำใส่ในเอกสารที่แจกประกอบการประชุมแล้วนะครับท่านท่านอาจจะดูรายละเอียดในนั้นได้อีกอีกทีหนึ่งนะครับ นอกจากเรื่องบริการทางการศึกษานอกจากเรื่องบริการหลักๆที่ท้องถิ่นจัดให้กับประชาชนที่มีคุณภาพดีขึ้นแล้วนะครับข้อมูลจากงานวิจัยเรายังยังยังสะท้อนภาพบวกของการปกครองท้องถิ่นอีกหลายด้านนะครับเช่น โดยรวม ประชาชนในกลุ่มล่างๆของสังคมกลุ่มคนยากจนกลุ่มด้อยโอกาสนะครับมีหลักฐานชัดเจนยืนยันว่าคนกลุ่มเหล่านี้ได้รับการดูแลที่ดีขึ้นจากตัวองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่เดิมเขาเข้าไม่ถึงเลยเข้าไม่ถึงงบประมาณเข้าไม่ถึงบริการขั้นพื้นฐานที่จำเป็นต่อการดำเนินชีวิตอย่างเงี้ยนะครับเราก็มีหลักฐานข้อมูลเชิงประจักษ์ที่มายืนยันว่าท้องถิ่นเข้าไปดูแลคนกลุ่มเหล่านี้ได้ใกล้ถึงใกล้ชิดมากขึ้นกว่าเดิมนะครับรวมไปถึงการทำงานอีกหลายเรื่องที่เป็นเรื่องการมีส่วนร่วมการร่วมตัดสินใจกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ชาวบ้านสะท้อนให้เห็นชัดว่าเขาทำงานกับท้องถิ่นกับอบต.กับเทศบาลเนี่ยนะได้ใกล้ชิดกว่าทำงานกับส่วนราชการภูมิภาคนะครับเขาเข้าไม่ถึงผู้ว่าเข้าไม่ถึงนายอำเภอแต่เข้าถึงนายกเทศมนตรีเข้าถึงนายกอบต.ประมาณเนี้ยนะครับ พอเราไปถาม ตัวชาวบ้านนะครับเรามีการสำรวจ ลงไปสุ่มอีกเหมือนกันนะครับในพื้นที่ท้องถิ่นอีกหนึ่งร้อยสิบแห่งที่เราไปสุ่มขึ้นมาแล้วเนี่ยเราสุ่มลงไปอีกในในชุมชนเลยของแต่ละท้องถิ่นเนี่ยว่าชาวบ้านแล้วชาวบ้านพึงพอใจขนาดไหนล่ะต่อบริการของท้องถิ่นที่เขาได้รับนะครับข้อมูลโดยภาพรวมก็คือหมื่นกว่าครัวเรือนที่เราลงไปสำรวจแบบเคาะประตูบ้านเนี่ยนะครับ พบว่าประชาชนส่วนใหญ่ก็ก็ยังพอใจกับบริการที่ได้รับจากท้องถิ่นเมื่อเทียบกับสมัยเดิมก่อนการกระจายอำนาจนะครับด้านการศึกษาร้อยละ หกสิบเปอร์เซ็นต์ บอกว่าดีขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับสาธารณสุขดีขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับด้านสิ่งแวดล้อมด้านโครงสร้างพื้นฐาน หลายคนมองว่า ท้องถิ่นลงไปทำงานคลุกคลีใกล้ชิดกับประชาชนมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ รวมไปถึงคำถามที่สำคัญที่เราไปสำรวจด้วยนะครับในสไลด์หน้าถัดไปก็คือว่า ถ้าถามว่า ถ้าท้องถิ่นไม่ดีถ้าท้องถิ่นทุจริต ถ้าชาวบ้านเชื่ออย่างนั้นนะครับยุบท้องถิ่นทิ้งเลยไหม คำถามนี้เราไปถามจริงๆนะครับคำตอบก็คือสามในสี่ของชาวบ้านที่เราไปสำรวจ บอกว่าไม่ควรยุบ ยังควรมีองค์กรปกครองท้องถิ่นเหล่านี้ต่อไปนะครับเพราะว่าอย่างน้อยมันทำให้คุณภาพชีวิตเขาดีขึ้น ตรงนี้แหละครับในด้านหนึ่งที่เราในภาคฟากวิชาการเราก็เลยมองว่า นี่แหละน่าจะเป็นเก้าอีกหนึ่ง เก้าหรือสอง เก้าหรือสาม เก้านะครับที่ผ่านมาของการกระจายอำนาจของไทยเรานะครับอย่างน้อยๆเราอาจจะเห็นหรือไม่เห็นก็ตามนะครับแต่ข้อมูลจากการลงไปเก็บอย่างเป็นระบบเนี่ยมันมาสะท้อนให้เห็นถึงคุณประโยชน์หรือว่าข้อดีของการมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถามว่า ทำไมเราได้แค่ถ้าถ้าถ้าผมประเมินนะครับถ้าถ้าประเมินว่ากระจายอำนาจมีสักสิบเก้า เราได้สักกี่ก้าวแล้วตอนนี้นะครับในในความเห็นผมเองนะครับอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับท่านวิทยากรท่านอื่นนะครับก็คือผมว่าได้สัก สามถึงสี่ ก้าวประมาณนั้นแหละ มันยังก้าวไม่ถึงก้าวที่ห้าหรือก้าวที่หกเท่าไหร่นะครับถามว่าทำไมมันยังไม่ถึงก้าวที่ห้าก้าวที่หกหรือเจ็ด แปด เก้าอะไรประมาณนี้นะครับ คำตอบก็คือว่ามันมีตัวที่ยังดึงเอาไว้อีกหลักๆ สามสี่ เรื่องที่ดึงเอา ทำให้ตัวองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเดินหน้าไปไกลกว่านี้ไม่ได้คือจะวิ่งก็วิ่งไม่ได้เพราะมีอะไรดึงเอาไว้อยู่ประมาณนี้นะครับ ตัวที่ดึงเอาไว้ผมถ้าผมจะสรุปก็คือมีสักสี่ประเด็นหลักๆประเด็นที่หนึ่งเลยแล้วก็สำคัญมากก็คือมีการดึงมาจากนโยบายของรัฐ ข้างบน นโยบายรัฐส่วนกลางเนี่ยยังดึงเอาไว้อยู่นะครับหรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือเราดำเนินนโยบายมาสิบห้าปีเนี่ยนะครับ เราเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดดก็คือในช่วง สองถึงสาม ปีแรกของการกระจายอำนาจก็คือประมาณนี้ฮะสี่สาม สี่สี่นะครับที่เราเห็นการก้าวกระโดดเลยขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเห็นการก้าวกระโดดของการกระจายอำนาจถ่ายโอนภารกิจถ่ายโอนเงินถ่ายโอนคน ลงไปให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรับผิดชอบดำเนินการ แต่หลังจากนั้นปีสี่สี่ปีสี่ห้าเป็นต้นมานะครับ นโยบายของรัฐเองเริ่มเปลี่ยนทิศทางเหมือนเรือที่กำลังแล่นแล้วลมเปลี่ยนทิศประมาณนี้นะครับ จากรัฐส่วนกลางที่เคยกระจายอำนาจก็เริ่มมาดึงอำนาจกลับเข้ามาที่ส่วนกลางนะครับ ในช่วงนั้นเนี่ยเราจะเคยจะจะได้ยินคำว่าเริ่มมีการเกิดขึ้นของผู้ว่า ซี อี โอ บ้าง มีการเกิดขึ้นของจังหวัดแบบบูรณาการบ้างนะครับแต่โดยสาระสำคัญในช่วงนั้นนะฮะสี่สี่ สี่ห้า สี่หกเนี่ยการมีผู้ว่า ซี อี โอ หรือการมีการบริหารจัดการจังหวัดแบบบูรณาการเนี่ยก็คือการที่รัฐส่วนกลางลงไปเป็นพระเอกจัดการเองทุกเรื่องจัดการปัญหาทุกเรื่องในพื้นที่ท้องถิ่นแล้วก็มีลักษณะที่ สวนทางกับการปกครองตนเองของท้องถิ่นค่อนข้างชัดเจนนะครับ พอหลังจากปี สี่หกสี่เจ็ด เป็นต้นมานะครับบ้านเมืองเริ่มผันผวนเริ่มเกิดความไม่มีเสถียรภาพทางการเมืองเกิดการขัดแย้งอะไรต่างๆนะครับรวมไปถึงการรัฐประหารต่างๆพวกนี้เนี่ยเราเห็นชัดเจนว่าพอนโยบายของรัฐที่ส่วนกลางไม่ได้ต่อเนื่องในเรื่องของการผลักดันการกระจายอำนาจเนี่ย องคาพยพที่เหลือนะครับ ไม่ดำเนินการ สานต่อการกระจายอำนาจอีกเลยตั้งแต่ปี สี่หกสี่เจ็ด เป็นต้นมานะครับพอเราพูดถึงนโยบายรัฐที่ไม่ขับเคลื่อนแล้วเนี่ยส่วนราชการต่างๆที่เหลือไม่ว่าจะเป็นหน่วยที่ต้องนำกฎหมายไปปฏิบัตินำกฎหมายไปบังคับใช้เพื่อผลักดันเรื่องการกระจายอำนาจนะครับ ก็ไม่มีหน่วยงานใดที่ออกมาผลักดันเรื่องนี้อย่างชัดเจน ตัวอย่างที่เห็นเห็นได้ชัดที่สุดนะครับก็คือกระทรวงหลักๆสองกระทรวงที่ ดำเนินทิศทางแตกต่างไปจากเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญในการกระจายอำนาจ รัฐธรรมนูญเราพูดถึงการกระจายอำนาจให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นพระเอกในการจัดบริการนะครับ แต่กระทรวงสาธารณสุขหรือกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยเริ่มมีการตีความกฎหมายไปในทิศทางของส่วนราชการนะครับที่แตกต่างไปจากรัฐธรรมนูญเช่นกระจายอำนาจลงเขตพื้นที่การศึกษาเช่นกระจายอำนาจลงสู่เขตจัดบริการสาธารณสุขประมาณนี้นะครับ นั่นไม่ได้เป็นความหมายของการกระจายอำนาจตามรัฐธรรมนูญที่ต้องการจะส่งเสริมให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นพระเอกในพื้นที่นะครับตรงนี้ที่เราเห็นก็คือรัฐราชการเริ่มมามีบทบาทในการกำหนดนโยบายกระจายอำนาจแทนที่จะเป็นฝ่ายการเมืองในในระบบการปกครองแบบประชาธิปไตยโดยทั่วไปนะครับเราเห็นการกลับมาของระบอบอำมาตยาธิปไตยที่เป็นรัฐส่วนกลางเนี่ยมีมีบทบาทหรือว่าเป็นพระเอกในเรื่องการดำเนินการพวกนี้แทนนะครับนอกจากนั้นก็จะมีความไม่ก้าวหน้าอีกหลายส่วนนะครับที่จะต้องถ่ายโอนงานถ่ายโอนเงินถ่ายโอนคนรวมไปถึงปรับปรุงแก้ไขกฎหมายต่างๆเพื่อให้การปกครองท้องถิ่นเดินหน้าไปได้เนี่ยเราไม่เห็นความก้าวหน้าตรงนี้เลยนะครับถ้าผมยกตัวอย่างในสไลด์หน้าถัดไปนะครับ ข้อมูลจากการวิจัยอีกอันหนึ่งนะครับก็คือว่า เราเห็นตัวอย่างของความไม่ต่อเนื่องหรือว่าความไม่สมดุลของการกระจายอำนาจ พูดง่ายๆก็คือว่าถ้าเราจะกระจายอำนาจกระจายงานกระจายความรับผิดชอบให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยโดยหลักการก็ต้องมีการกระจายคนกระจายเงินลงไปให้เป็นสัดส่วนเดียวกันเพื่อให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถทำงานได้นะครับแต่ข้อมูลจากการวิจัยที่ผมไปเก็บข้อมูลมาเนี่ย พบว่า มีความ ตลกขบขันในกระบวนการที่เกิดขึ้นนะครับถ้ายกตัวอย่างอย่างอย่างข้อมูลในตารางที่ปรากฏด้านบนเนี่ยนะครับผมยกตัวอย่างกรณีขององค์กรองค์กรปกครองท้องถิ่นขนาดเล็กๆก็คืออบตเนี่ยนะครับ อบตเนี่ยได้รับการถ่ายโอนงานไปจากรัฐบาลกลางจากส่วนราชการต่างๆ เป็นจำนวนหลายภารกิจเยอะมากนะครับตามแผนกระจายอำนาจฉบับที่หนึ่งฉบับที่สองเนี่ยรวมๆแล้วประมาณสองร้อยหกสิบภารกิจถ้าดูนะครับในรอบสิบกว่าปีที่ผ่านมา แต่กลายเป็นว่าคนที่ถ่ายโอนลงไปจากราชการส่วนกลางเพื่อให้อบตเนี่ยทำงานได้โดยเฉลี่ยมีคนหรือสองคนเท่านั้น นี่คือคนที่ถ่ายโอนลงไปกับงานสองร้อยกว่างานนะครับให้กับอบต.ในขณะที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจ.ที่เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขนาดใหญ่เนี่ยมีงานลงไปโดยรวมนะครับสิบกว่าปีเนี่ยไม่ไม่เกินหกสิบงาน แต่คนลงไปโดยเฉลี่ยนะครับหกสิบกว่าคน นี่คือความลักลั่นหรือว่าความตลกขบขันของการการขับเคลื่อนการกระจายอำนาจที่เกิดขึ้นในบ้านเรานะครับ รวมไปถึงประเด็นทางกฎหมายอีกหลายฉบับนะครับผมไม่ได้นำเสนอในสไลด์แต่ในเอกสารที่ผม จากในที่ประชุมเนี่ยท่านจะเห็นได้เลยว่า ในแง่ของการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายต่างๆที่จะต้องส่งเสริมการกระจายอำนาจมีจำนวนร้อยกว่าฉบับเนี่ยนะครับ ผ่านมาสิบห้าปีฝ่ายนิติบัญญัติของไทยเนี่ย ไม่สามารถผลักดันการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายให้สำเร็จลุล่วงลงได้ตามแผนนะครับร้อยกว่าฉบับเนี่ยดำเนินการได้ไม่ถึงครึ่งหนึ่ง โดยโดยสถิตินะครับต้องต้องรบกวนทุกท่านดูจากเอกสารประกอบการประชุมนิดหนึ่งก็จะเห็นภาพชัดเจนนะครับ นี่คือตัวตัวประเด็นที่สองที่ทำให้การกระจายอำนาจเนี่ยมันมันเดินหน้าไปไม่ถึงไหนในรอบสิบห้าปีนะครับรวมไปถึงเรามีข้อจำกัดในประเด็นที่สามที่คิดว่าสำคัญมากแล้วก็เป็นประเด็นที่อาจจะต้องคุยในในยุคต่อไปนะครับก็คือว่า เราเราตั้งหลักผิดไหมในการกระจายอำนาจที่ผ่านมานะครับ หลักการที่เราพูดกันถึง ในในการกระจายอำนาจของไทยในช่วงที่ผ่านมาสิบห้าปีนี้นะครับผมสรุปสั้นๆก็คืออย่างนี้หลักการที่หนึ่งก็คือเราต้องการให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นพระเอกหลักในการทำงานทุกเรื่องโดยเฉพาะท้องถิ่นขนาดเล็กๆที่อยู่ใกล้ชิดกับภาคประชาชน ให้เป็นพระเอกเลยก็คืออบต.เขาเรียกว่าหลักการ subsidiarity principle แต่เราพบกับข้อเท็จจริงว่าท้องถิ่นขนาดเล็กๆอบต.อย่างเงี้ยมีคนสิบคนยี่สิบคนแต่ดูแลคนทั้งทั้งตำบลนะครับหมื่นคน สองหมื่นคนอะไรก็ตาม คำถามก็คือ ศักยภาพของท้องถิ่นขนาด